รักน้ำรักษาแผ่นดิน กิจกรรมบำรุง ปรับปรุง รักษาซ่อมแซมต้นไม้ ในพื้นที่สาธารณะของชุมชน
ซ่อมแซมต้นน้ำนะครับ ต้นไม้ในพื้นที่สาธารณชุมชนของบ้านอายนะครับ ก็ได้เขตเทศบาลว่าที่ทางเทศบาลเฮานะครับ เราได้รับอนุมัติจากที่ว่าการอำเภอนะครับเป็นตัวแทนของอำเภอไชยปราการนะครับได้เปิดสวนสาธารณะขึ้นนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ต่อไปนั้นนะครับเขาก็คงจะมีโครงการหลายๆโครงการอยู่นะครับ ที่ได้ไปเป็นที่สาธารณะตัวเอ่ยฐานที่ปวดหลังปวดเอวเอ่ยหรือว่าฐานที่เราจะไปดูต่างๆฐานนะครับ ว่ามันมีอย่างพ้องนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางกรมช่างโดยที่มี
ปรับปรุง พัฒนาสวนสุขภาพบ้านอ่ายเป็นสวนกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ซึ่งรับผิดชอบโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ได้แจ้งให้จังหวัดประสานอำเภอดำเนินโครงการ กิจกรรมบำรุง ปรับปรุง รักษา ซ่อมแซมต้นไม้ในพื้นที่ โดยให้ประชาชนและชุมชนได้มีส่วนร่วมและเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ฟื้นฟู การบำรุงรัก
เอาละกดไลค์พองละเนาะ